เพื่อนๆมาดูสวนทุเรียนนะครับที่น่านนะครับ วันนี้วันที่10 สิงหาคมนะครับ นี่ครับประตูทางเข้านะครับไปที่สวนนะ นี่นะสวนนะ มาแล้วนะครับนี่ครับ เชียวันมาเก็บเกี่ยวทุเรียนนะวันนี้นะ
เออทุเรียนในโกการ์เด้น
เอาถุงมือมาให้เนี่ยเอาถุงมือมาให้
มีถุงมือมาด้วยนะเพราะว่า
มือ3 นิ้ว
นี่นะข้าวตรงนี้นะครับนี่ครับนี่ข้าวทางเข้าสวนตรงนี้ระวังนะท้ายนะระวังก่อนมันมีน้ำด้วยตรงนี้
หนูทายให้ย่าเข้าไปก่อน
หญ้าเข้าไปแล้วนะครับ
ล้างเท้าใหม่ล้างเท้าใหม่ ตรงนี้ขาออกเราลูก
นี่นะครับแม่บอกว่าปีหน้าจะแต่งกิ่งแล้วนะอันนี้นะ ปีต่อไปอาจจะออกลูกแล้วนะเนี่ย
3 ปี 4 ปี
4 ปีแล้วนะครับเนี่ย
นี่ป้อมหน่อยละปีเก้านี่
ตรงนี้ต้นเงาะนะครับเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆให้ดูนะ นี่นะครับต้นที่ออกลูกเนี่ยทุเรียนนะ ปีนี้ออก4 ต้นนะครับเนี่ย ต้นใหญ่ไม่ใหญ่ดูแม่นะแม่อยู่นะ นี่นะครับทุเรียน น่านปี68นะครับ
ปลูกมันสุกหมดทุกลูกหรือยังปู่
นะครับทุเรียนที่น่านนะครับปีนี้นะปี68นะวันนี้วันที่10 สิงหานะ เมื่อวานหล่น2 ลูกนะ วันที่8หล่นตั้ง8 ลูกนะครับมันแก่แล้วนะครับ อันนี้เป็น ลูกเงาะนะครับเนี่ยผลเงาะนะครับเนี่ยอยู่ในสวนเดียวกับทุเรียนนะ พอดีมีเชื้อรานะพ่นยาฆ่าเชื้อราไปนะพ่อพ่นไปหลายรอบละ นี่นะครับติดกันตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำหมู่บ้านเนาะข้างๆสวนทุเรียนนะ นี่นะทุ แห้งหมดแล้วนะต้นบัว นี่นะก้าวนี้ต้นนี้นะ 8-9 ปีแล้วนะครับต้นนี้นะ จะลูกดกที่สุดแล้วต้นนี้ นี่นะจุดนี้นะเป็นกล้องวงจรปิดที่ผมซื้อมาติดนะครับนี่นะจุดนี้นะ ที่มีเสาแล้วก็มีโซลาร์เซลล์ไฟตรงนี้นะ เข้ามาแล้วครับ มีน้ำไหลนะฮะ นี่นะครับภายในสวนทุเรียนเนาะมีน้ำไหลมาตลอดเลยเป็น ไหลแล้วก็ฝั่งขวามือนั่นจะไปลงที่สระน้ำหมู่บ้านนะ นี่นะ นี่นะครับ เป็นน้ำไหลเฉอะแฉะหน่อย แต่โซนนี้รู้สึกจะปลูกทุเรียนมันน้ำขังเนาะมันก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยหนึ่งต้นนะ นี่หนึ่งต้นนะเนี่ย ครับ นี่ก็อีกหนึ่งต้น อันนี้เป็นต้น ส้มนะเนี่ยนะครับมีส้มมีลูกแล้วเนี่ย เนี่ยครับ นี่นะครับ มีส้ม นี่นะครับ ต้นเงาะด้วยนะตรงนี้นะ นี่นะครับมีเงาะด้วยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ แต่ว่าพ่อกับน้องเก็บไปกินบ้างแล้วเนาะตอนนี้เหลือ ไม่ค่อยเยอะแล้วมีส้มมีเงาะด้วยครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะ ปลูกหลายต้นอยู่ นะครับอันนี้ก็ส้ม นี่นะครับ พามาดูสวนนะครับ ก็เนื้อที่ประมาณ2 งานนะครับตรงจุดนี้ นี่นะครับ เป็นต้นเงาะนะ นี่นะเป็นเงาะที่เก็บมาจากในสวนเราเลยนะ
ใช่เพิ่งเก็บได้เดี๋ยวเก็บเพิ่มเดี๋ยวเก็บเพิ่ม เงาะจิ๋ว
โอเคเดี๋ยวไปดูซิว่าทางนี้เขา ตัดอะไรไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูควันปูนๆนะนี่นะฮะทุเรียนมานะครับผลผลิต ปี68นะครับเพื่อนๆนี่หลานนี่ คุณพ่อนะครับน้องชาย สุดหล่อใส่เสื้อยีนคนนี้ นี่นะครับ เป็น ก็ดูแล้วลูกประมาณ2 กิโลนะครับตรงนี้ ให้เพื่อนๆดูข้างบนนะสูงเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ดูครับดูครับ ปีนี้ออกลูกเป็นปีที่2แล้วนะครับหล่นไป10 กว่าลูกแล้วนะครับ2 วันที่ผ่านมานี่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่ วันนี้วันที่10 สิงหานะฮะ นี่เดี๋ยวให้พี่เดชระวังนะพี่เดชนะ
ทีนี้ออกอ่ะออกควันอ่ะ นี่2 โลครึ่ง3 โลนี่
โอ้โหลูกใหญ่อยู่นะครับเนี่ย นี่ดูนะครับ วิธีดูนะครับเคาะดูถ้ามีเสียง คั่วปูนนะเคาะแหนมมันจริงๆหนามันก็แก่หมดแล้วอันนี้เกิน120วันแล้ว
โอ้ จะดึงหมดแต่ฟัง
เงาะที่ พร้อมเก็บ
มีเงาะด้วยนะครับเนี่ย นี่ให้ ผู้ชมดูซิเงาะลูกใหญ่ไหม นี่นะหวานกรอบเลยนะลูกนี้นะสดๆจากสวนเลยนะ ก็ปีนี้ออกลูก4ต้นนะครับทุเรียนที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ
เอาไปแต่งกิ่งมัน
วิธีเช็คนะฮะเสียงโอ้โหนุ่มๆแล้วนะฮะปุ๊บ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 เนี่ยเลยนะ แจ๋วแล้วนะครับเนี่ยเอานะครับเนี่ยนะครับ ยิ้มหน่อยยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว หลานสาวหลานสาวครับน้องชายปีนอยู่ข้างบนนะครับ พีระเดชสุดหล่อของเราวันนี้โชว์ฟอร์ม นะครับ
ได้ตังค์
ยอดครับ นี่
หลังซุกที่หลัง
นั่นเด้อ นั่นเขียวอยู่นั่นน่ะ คืออะไร
นี่นะเสาที่ซื้อโซลาร์เซลล์นะครับกับติดกล้องนะครับนู่นฮะ กล้องทาโป้ของเราอยู่ข้างบนสุดนั่นเลยนะ นะฮะกล้องอยู่ข้างบนนู้นนะครับ
นั่นน่ะ นี่ เออนั่นน่ะ ซุกนี่ นี่เป็นแล้วไง ซุกกันทางพักไว้ข้างนอก พักไว้กัน พักไว้ข้างนอก นี่ก็ได้แหละ
เดี๋ยวไปอีกต้นครับเพื่อนๆ นี่นะครับพีระเดชสุดหล่อคนนี้นะวันนี้นะเป็นมือปีนนะไม่มือปืนนะมือปีน นี่นะครับเป็นผลผลิตของปี68นะนี่ต้นเดียวนะครับเพื่อนๆ ต้นใหญ่นะต้นนี้ต้นใหญ่ที่สุดเลยนะ นี่นะ ของปี68นะครับ ทุเรียนหมอนทองอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ นี่น้องกำลังไปขึ้นอีกต้นแล้วนะฮะ นี่ต้นใหญ่เมื่อกี้ก็มีตรงนี้อีก อันนี้เลือกไว้เพราะว่ามันแก่จัดนะนี่นะสี่ลูกนี่ ก็ลูกประมาณ ตั้งแต่2 3 4 โลครับน่าจะประมาณนั้นฮะเดี๋ยวไปชั่งดูอีกทีนะ
ลุงนานไต่มาแล้วลุงนาน ไม่ดังลุงนานครับนะ แก่แล้ว เปลือกเขียว เออนี่ โอ้ยมันเนอะ โอ้โห
นี่นะครับเพื่อนๆ หวานกรอบเลยนะครับตอนนี้
นี่ทุกวันนี่หม้อนี่นะ
แต่ นั่นแล้วเพิ่มตุ้มเนาะเอาไม่ตุ้มเห็นได้กินละเก็บ
นี่
เนี่ย
ก็ล้นหมดเลย
ผ่ากันจากสวนนะครับ
แก่หมดแล้วนะลุงนานเนาะ
เปลือกบางอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ทุเรียนหมอนทองอำเภอปัวจังหวัดน่านนะนี่นะฮะ หวานกรอบนะครับ นี่นะครับผลผลิตปี68นะครับทุเรียน หมอนทองอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ ลูก2 กิโลครึ่งนะฮะลูกนี้ เปลือกบางไม่บางนะทุเรียน หมอนทองจังหวัดน่านนะ ผลผลิตปีที่2นะครับ อันนี้ก็คือลงจากต้นมาก็ผ่าเลยนี่ครับ ถ้าคนที่ชอบกินแบบกรอบๆกรอบนอกกรอบในนะครับตอนนี้ ถ้าทิ้งไว้สักคืนนึงพรุ่งนี้น่าจะเป็นกำลังกินนะครับ นี่ เพื่อนดู หวานละมุนมากเพื่อนๆโอ้ อีกกับมอขนาด
อร่อยดีอร่อยดี
พ่อบอกอร่อยดีนะครับ นี่นะครับ การันตีโดยพ่อนะครับอร่อยแน่นอน